หลังจากที่ผมฉีดน้ำหมักชีวภาพไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป ก่อนฉีดให้ดูนะครับผมว่า ฉีดไปแล้วนะครับ เป็นยังไงนะครับแล้วก่อนฉีดเนี่ยมันจะมีทั้งเพลี้ยแล้วก็มดนะครับผมแล้วก็มีหนอนตัวเล็กๆด้วยนะครับอยู่ใต้ใบพริกนะครับ วันนี้นะครับผมฉีดไปแล้วนะครับมาดูผลการฉีดกันนะครับ ใบที่ผมขึ้นคลิปก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้นี่จะมีเพลี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ ถือว่านะครับ ใช้ได้ประมาณสัก ผมตีให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตีให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า น้ำหมักชีวภาพเนี่ยมันจะไม่เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้องฉีด นะครับ เช้าเย็นนะครับอัตราส่วนผมบอกไปแล้วแล้ว เช้าเย็นเนี่ยผมเห็นว่ามันยัง มันยังไม่ ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันมันยังมี เพลี้ยเกาะอยู่ผมก็เลยเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับผมจาก จาก ลิตรละช้อนนะครับก็เพิ่มเป็นหนึ่งลิตรน้ำหนึ่งลิตรเป็นสองช้อนแกงนะครับก็ วันที่สองมานะครับ ฉีดช่วงเช้าไปอีกรอบนึงนะครับผมถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าโอเคถือว่าหาย หายไป เยอะพอสมควรนะครับหายไปเยอะพอสมควร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็มดก็หายนะครับถ้าไม่มีมดเดี๋ยวเพลี้ยมันก็จะลดลงนะครับโดยธรรมชาติของเขานะครับก็หลังจากนี้ก็ ฉีด สองวัน นะครับติดต่อกันเลยนะครับถ้าเราเพิ่มปริมาณของน้ำหมักชีวภาพของเราแล้วแล้วมัน ไม่ ใบไม่ไหม้นะครับสามารถทนได้ขนาดเป็นเบี้ยพริกอ่อนๆนะครับยอดอ่อนถ้าเป็น ถั่ว ต้นไม้ที่โตแล้วติดผลแล้วก็สามารถเพิ่มปริมาณได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้แล้วก็ผู้ใช้เองก็ปลอดภัยนะครับ ครับอันนี้เป็นน้ำหมักนะครับ ยาเส้นนะครับผมสองซองนะครับ พริกป่นประมาณ สองร้อยกรัมนะครับแล้วก็มีน้ำส้มสายชูหนึ่งขวดแล้วก็เหล้าขาวนะครับสี่สิบดีกรีสามสิบห้าดีกรีก็ได้นะครับหนึ่งขวดนะครับผสมเทลงไปนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก สองวันนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับสูตรกำจัดไล่แมลงนะครับ หนอนเพลี้ยนะครับมดนะครับได้หมดนะครับผมเดี๋ยวจะมา ใช้นะครับในอัตราส่วน สองลิตรนะครับสำหรับคนที่ใช้ไม่เยอะนะครับก็จะใช้ประมาณสักสองช้อนแกงนะครับแต่ถ้าพืชที่ใหญ่ ที่โตแล้วนะครับเช่นพริกที่ติดดอกออกผลแล้ว ก็ถ้าฉีดไปแล้ว สามารถใบเขาทนได้ไม่ไหม้นะครับก็สามารถเพิ่มเป็น สามช้อนแกงได้นะครับหรือนะครับถ้าเป็นถังยี่สิบลิตรนะครับ ก็ ใช้ประมาณสักหนึ่งร้อย เริ่มต้นจากหนึ่งร้อยมิลลิลิตรก่อนนะครับผมหรือ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็ได้นะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็ประมาณหนึ่งป๋องปลานะครับ กับป๋องปลาที่เราใช้ตวงนะครับ เอามา ใช้กับถังยี่สิบลิตรได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราไม่มีที่กรองเหมือนถังยี่สิบลิตร เราก็ต้องเอาที่กรองมานะครับ แล้วก็ตักได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้หัวฉีดเขาตันนะครับ ใช้ประมาณสักสองช้อนนะครับ อ่ากรองแบบนี้เลยนะครับ ใครจะมี ผ้าขาวก็ก็ก็ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จริงๆเคยเคยลอง มาหลายสูตรแล้วนะครับ เหมือนในคลิปบางคลิปไปบอกว่าเอายาสีฟัน บีบยาสีฟันแล้วเอาไปฉีดมดเพลี้ยแมลง <laughs> ทดลองแล้วนะครับ ไม่ได้ผล <laughs> ก็เลยเอาเป็นน้ำหมักแบบนี้ดีกว่า ถือว่าไม่หมักนานนะครับ หมักแค่สองวันก็สามารถที่จะ เอามา ใช้งานได้แล้วนะครับ กากก็เก็บไว้ที่เดิมก็ได้ แล้วก็อยู่ได้หลายเดือนครับ อยู่ใน ไอ้กระปุกนี้นะครับ ก็เก็บไว้ใช้ต่อครั้งต่อไปนะครับ